อิสตันบูลซาลูเกนเนื้อตึ๊ดตึตึโอลาจักเป็นไงคะซาลูเกเนื้อเออจะมีแดดนิดหนึ่งอิสตันบูลอิสตันบูลที่อิสตันบูลวันวันอังคารที่อิสตันบูลเป็นยังไงคะอ๋ออิสตันบูลอิสตันบูลวันอังคารมีลมอันนนี้เาะมีลมเอเว็มีลมรุสรุส rus alihawa ruskan lu ruska ruska lihawa ruskan lu olacak evet istanbul fasatese knu istanbul fasatese knu ane ani no bu se yamul yamulu yamul lu yamul mm. yamu, okay. yamu lu, lu yamul yavju an thar ja cha ttt olacak cha chamba oh, อันทายาชาชมบาบูดาอันทายาชาชมบายามูยามูยามูโอลจักยามูยามูรูโอลจักยามูรูโอลจักก็คือฝนจะตกอิสตันบูลตึ๊ดตึ๊ดคาเลือโอลจักคาเลือโอลจักวันไหนที่อิสตันบูลเนี่ยคาเลหิมะตก อิสตันบุอิสตันบุชาชัมบาชาชัมบะกุนชาชัมบะกุนอิสตันบูชาชัมบากุนคาหรือโอลจักรเเวอิสตันบุชาชัมบะกุนคาหรือโอลจัรอิสตันบุเนี่ยวันพุธหิมะจะตก